เราเชื่อว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ไร้เหตุผลไม่มีความจำเป็นและมีทางออกอีกมากมายดังนั้นไม่ควรสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นและควรยกเลิกเขื่อนแก่งเสือเต้น โดยมีมติครม.รองรับเหมือนกับคุณเคยอนุมัติเขื่อนแก่งเสือเต้นเมื่อปี 32ลุงน้อยนะครับประสิทธิพร กาฬอ่อนศรีมาเป็นเขยที่สะเอียบนี้ประมาณ 20 กว่าปี เวลา มีกระแสการ ผลักดันการสร้างเขื่อนขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านที่นี่ก็จะเดือดร้อนกันทั่วหน้าเพราะว่าไม่รู้ว่าจะ สร้างเมื่อไหร่จะอพยพเราไปเมื่อไหร่ เราก็เครียดมาซีเรียสเรื่องพวกนี้นะแล้วก็มารวมตัวกันปรึกษาหารือ ว่าเราจะต่อสู้คัดค้านเขื่อน ได้ยังไง นะก็มี ตั้งเป็นคณะกรรมการคัดค้านเขื่อนขึ้นมาประมาณ120 คนเป็นกรรมการคัดค้านเขื่อนก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านเรามี4หมู่บ้านหมู่บ้านละ30 คน เราก็มารวมตัวกันเป็นคณะกรรมการคัดค้านเขื่อนขึ้นมาแล้วก็ร่วมกันต่อสู้ เริ่มต้นเราก็เป็นนักศึกษาเราก็แค่เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องนี้มีเรื่องนี้พอเรา แต่งงานกับคนที่นี่ เราก็เลย ขนขวายหาความรู้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็คิด หาเหตุผลในการคัดค้านเขื่อนคิดหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาออกมาเป็นระยะระยะพัฒนามาแต่ละปีเราประชุมชาวบ้านชาวบ้านคนนี้เสนอข้อคิดเห็นว่าควรจะทำอย่างนี้นะ ควรจะทำอย่างนี้นะเราก็ช่วยบันทึกช่วยจดช่วย ทำเป็นรายงานออกมาให้สังคมให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าพี่น้องชาวสะเอียบเรามีเหตุผลในการคัดค้านถึง14เหตุผลไม่ว่าจะเป็น ผลการศึกษาของ FAO เนี่ยบอกว่าน้ำเขื่อนแก่งเสือเต้นเยียวยาปัญหาได้แค่ 8% นั่นหมายความว่าน้ำท่วม1เมตรเนี่ย ก็จะช่วยลดลงมาได้เพียง8เซนติเมตรจึงนำไปสู่การตัดสินใจของธนาคารโลกว่าไม่ให้เงินกู้แล้วเพราะว่า แก้ไขปัญหาได้นิดเดียวใช่ไหม แล้วยังทำลายป่ามหาศาลมากเพราะฉะนั้นธนาคารโลกก็เลยไม่ให้เงินกู้แต่รัฐบาลไทยก็พยายามดิ้นรนที่จะไปกู้เงินจากที่อื่นๆมาสร้าง ซึ่งผลการศึกษาวิจัยต่างๆออกมาว่า มีความเสี่ยงที่จะเกิดรอยเลื่อนแผ่นดินไหวทำให้เขื่อนแตกได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราค้นพบจากการนักวิชาการจากวงเสวนานักวิจัยได้เล่าให้เราฟังเราก็บันทึกเก็บมาเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยมันเสี่ยงต่อการเขื่อนแตกนะอย่างนี้เหตุผลทั้ง14เหตุผลเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันไม่ควรสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นทำลายป่าไป 3-4 หมื่นไร่ทำลายชุมชนไปอีกเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า ถ้าไม่สร้างแล้วจะทำยังไงเราก็เสนอเป็นทางออกให้19แนวทาง ไม่ว่าจะเป็นการ รักษาป่าการฟื้นฟูป่า การทำอ่างเล็กอ่างน้อยทำอ่าง เก็บน้ำเท่ากับสนามฟุตบอลจนเราพูดได้ว่า1แหล่งน้ำ1หมู่บ้าน1แหล่งน้ำ1ตำบล1แหล่งน้ำ1อำเภอ10แหล่งน้ำ1ตำบล10แหล่งน้ำอย่างเงี้ยเพื่อให้มันมีที่กักเก็บกระจายทั่วทั้งลุ่มน้ำยมมันจะได้ไม่ต้องสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ที่เดียวอย่างเงี้ย แล้วเพราะฉะนั้นเราถึงมีทั้งเหตุผลในการคัดค้าน 14 เหตุผลรวมทั้งแนวทางแก้ไขปัญหา 19 แนวทางที่เราเสนอมาซึ่ง ในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือเสเอียบโมเดลที่เราเสนอเนี่ย เราร่วมกับมหาลัยนเรศวรศึกษาพบว่าที่เสเอียบตำบลเดียวสามารถที่จะพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กเนี่ยได้ถึง 28-29 โครงการจะสามารถกักเก็บน้ำได้ถึง 129 ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นหมายความว่า1ใน 10 ของแก่งเสือเต้นเนี่ย ตำบลเดียวเนี่ยสามารถพัฒนากักเก็บน้ำได้ถึง 10% ของแก่งเสือเต้นและถ้าเราทำอย่างนี้ทุกตำบลในลุ่มน้ำยมลงไปทุกจังหวัดให้โอกาสจังหวัด ให้โอกาสท้องถิ่นท้องที่ในการพัฒนา แหล่งกักเก็บน้ำของเขาเองเขาก็จะรู้มากที่สุดว่าห้วยนี้อันนี้อันนี้สามารถที่จะกักเก็บได้เท่านั้นเท่านี้ เมื่อร่วมกับนักวิชาการผลักดันเป็นการจัดการน้ำในแต่ละ จังหวัดออกมามีแผนการจัดการน้ำในระดับจังหวัดในระดับอำเภอออกมาแล้วรัฐบาลกลางสนับสนุนงบประมาณลงไปในการพัฒนาโครงการเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมขึ้นมานั่นคือการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมอย่างยั่งยืนแล้วมีผลกระทบน้อยด้วยอันนี้ก็คือข้อเสนอของเรา ปัญหาก็คือผลประโยชน์เขาอยากได้งบ 20,000 กว่าล้านในการสร้างโครงการนี้เขาอยากได้ไม้อีก10,000 กว่าล้านใครจะได้ผลประโยชน์ก็เห็นกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้แล้วเลิกคิดได้แล้วแล้วก็ ยกเลิกโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นเสียหยุด โครงการยมบนยมล่างเสีย พัฒนาโครงการเล็กๆไปชาวบ้านจะได้ประโยชน์ที่แท้จริง เบี้ยหัวแตกลงไปนักการเมืองไม่ชอบ แต่ชอบใหญ่ๆที่มันได้เปอร์เซ็นต์เขารู้หมดแหละแต่เขาไม่ทำเพราะผลประโยชน์มันบังกันอยู่แล้วทุกปีก็จะพยายามเรียกร้องจนเราเรียกว่าปลุกผีเขื่อนแก่งเสือเต้นขึ้นมาตลอด ยมบนยมล่างก็คือเขื่อนแก่งเสือเต้นที่แบ่งออกเป็น2ส่วนเขื่อนแก่งเสือเต้นเดิมอยู่อย่างนี้ ท่วม80กิโลเมตรแล้วก็มี อยู่ใต้น้ำเนี่ย4หมู่บ้านหลักๆก็คือสะเอียบบ้านดอนแก้วบ้านดอนชัยบ้านดอนชัยสักทองและบ้านแม่เต้นเนี่ยท่วมสนิทท่วมป่าสักทองอยู่ตรงนี้ด้วยคราวนี้ถ้าจะเอาใหม่เปลี่ยนชื่อมาเป็นยมบนยมล่างย้ายสันเขื่อน จากตรงนี้ ลงไป2กิโลเมตร5กิโลเมตรลงไปนี่เพื่อให้ออกนอกแนวเขตอุทยานแห่งชาติแม่ยมแล้วจะอ้างกับ คนไทยได้ว่าเราไม่ได้สร้างเขื่อน ในอุทยาน ซึ่งจริงๆมันก็อยู่ติดกับอุทยานแล้วมันก็จะท่วมเข้ามาในอุทยานเหมือนเดิมใช่ไหมก็จะมาถึง ตีนหมู่บ้าน4หมู่บ้านนี้ น้ำก็จะท่วมไปถึงแค่ตีนหมู่บ้านแล้วเขาก็จะใช้วิธีแบบ หัวนาราศีเนี่ยคือทำถนนรอบหมู่บ้านไม่ให้น้ำเข้าไปท่วม แต่สิ่งที่เราเจอก็คือน้ำมันลงแม่น้ำไม่ได้มันก็จะท่วม อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านได้เรียนรู้ พอเลยจาก4หมู่บ้านนี้ขึ้นไปก็จะไปตั้งอีกเขื่อนหนึ่งชื่อยมบนนะแล้วก็ท่วมไปจนถึงเชียงม่วนจังหวัดพะเยา นั่นหมายความว่า มันคือเขื่อนแก่งเสือเต้น ที่แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่านั้นเองแล้วให้คนได้สับสนว่าเอ้ยแก่งเสือเต้นไม่เอาแล้วนะ แต่จะกลายเป็นยมบนยมล่างซึ่งก็ท่วมที่เดิมอยู่ดีป่าสักทองที่เราเห็นทั้งหมด ก็คือยมล่างท่วมหมดอยู่ดี เราเชื่อว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ไร้เหตุผล ไม่มีความจำเป็นและมีทางออกอีกมากมาย ดังนั้นไม่ควรสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น และควร ยกเลิกเขื่อนแก่งเสือเต้น โดยมีมติครม.รองรับเหมือนกับคุณเคยอนุมัติเขื่อนแก่งเสือเต้นเมื่อ ปี 32 คุณอนุมัติด้วยครม.ต่อไปคุณก็ต้องยกเลิกด้วยครม.มีมติให้ชาวบ้านได้อยู่อย่างมีความสุข เนาะไม่ใช่เอามติครม.นี้มากดดันมาคาบมาทับชาวบ้านไว้
สมัยก่อนมีมากกว่านี้ไหมคะหรือก็ประมาณนี้
สมัยก่อนมากกว่านี้สิ ก็นี่มันแค่ลูกหลานมันไง
ซึ่งเขาบอกเป็นผืนสุดท้ายแล้ว
ผืนใหญ่ที่สุดผืนสุดท้ายของที่อื่นมันจะมีประมาณ100 ไร่อย่างนี้ไง100 ไร่ก็หึ่มแล้วนะ
อ๋อ จ้ะ
1,000 ไร่ อย่างเงี้ยมันก็มีเป็นหย่อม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 อยู่เพียงแต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นผืนใหญ่ แต่ที่นี่ไม่ใช่ พันธุกรรมที่ดีที่สุดพันธุกรรมที่ดีที่สุดในโลกจะอยู่ที่ลำปาง พันธุกรรมที่ว่าก็คือเปาต้นมันจะ ยาวสูงตรง
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุกรรมที่ดีที่สุดในโลก
ก็คือพันไม้ของสักทองของ
ใช่ก็เป็นสักทองเหมือนกัน
ต้นสัก ครับ
แต่ลำต้นจะตรงสูงใหญ่ อันนี้ก็ วนศาสตร์เกษตร บอกว่าสักมี 5 ชนิด จริงๆอ่ะมันมีสปีชีส์แยกออกไปอีกเยอะแยะนะ เพียงแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือ 5 ชนิด ก็จะมี ปลูกชายทะเลมันก็จะกลายเป็นสักขี้ควาย ปลูกสูงขึ้นมาเหนือ ระดับ 100 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางก็คือภาคกลางของเราอะทั้งหมดเลยอะ จะกลายเป็นสักหิน พอขึ้นมาภาคเหนือไล่ตั้งแต่แถบนี้ขึ้นไป 200ถึง500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย มันจะเป็นสักทอง ขึ้นไปอีกไปเชียงใหม่เอาเม็ดเนี่ยไปปลูกมันก็จะกลายเป็นสักไข สูงกว่า1,000 เมตรขึ้นไปก็จะกลายเป็น สัก หยวกกล้วยอ่ะ ขาวๆอ่ะ มันก็จะไม่สวยเหมือนที่นี่ที่นี่เนี่ยนอกจากสวยเป็นสีเหลืองทองแล้วเนี่ยมันยัง เขาเรียกว่าเป็นไม้มงคลด้วย แล้วก็เป็นไม้คล้ายๆกับไม้ของเจ้านาย ชาวบ้านธรรมดาเขาจะไม่สร้างไม้สักทองเขา จะสร้างบ้านด้วย ไม้กระยาเลยกระยาเลยก็คือพญาไม่เอาแล้วอะ
อ๋อกระยาเรือ
ไม้ดู่ไม้แดงไม้เต็งไม้ลังแต่สักทองนี่จะเป็นไม้ของพญาเจ้าเมืองพวกนี้จะ มันก็เลยกลายเป็นไม้ที่มีตำนานมีคุณค่ามี เป็นไม้มงคลมาตั้งแต่ในอดีต
ถ้าเกิดว่าสมมตินะครับว่าเขาได้ทำเขื่อนจริงไอ้ต้นไม้พวกเนี้ยเขาจะปล่อยท่วมหรือตัดทิ้งครับ
ตัดหมด มันต้องเอาออกเคลียร์คัดออกให้หมดคือทำความสะอาดอ่างให้ เน่าน้อยที่สุดแต่ปัญหาคือมันไม่มีทางตัดหมดได้ทุกต้นหรือทุกชนิดเขาก็จะเลือกเอาที่มีมูลค่าออกไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขื่อนเชี่ยวหลานที่เน่าอยู่ทั้ง 5 ปีเนี่ย สร้างก๊าซมีเทนมหาศาลเลย ปล่อยก๊าซมีเทนจากการซากพืชเน่าอยู่ใต้เขื่อนเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำเน่าน้ำเหม็นทั้งเขื่อนเลยนะ 5 ปีแรกนี่แทบจะเรียกได้ว่าใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
เราได้อนุรักษ์ ทรัพยากรของประเทศ ไว้จนถึงปัจจุบันนี้ ที่ทุกท่านได้นั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือสิ่งที่มีวิญญาณ วิญญาณของบรรพบุรุษคำว่าใจแคบของคณะรัฐมนตรี ที่พูดออกมา ว่าพี่น้องตำบลสยับใจแคบ นี่แหละครับที่เราใจแคบกับ รัฐบาล ที่คิดแต่ถอยหลัง
ดงนี้เป็นดงที่หนาแน่นก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นไร่ แล้วก็จะได้รับผลกระทบเป็นหลักเลยดงนี้ส่วนถัดออกไปในที่อื่นๆเนี่ย ก็จะกระจายตัวแบบเบาบางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนกับเป็นอาณาจักร ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรสักทอง แต่เมื่อวานถ้าเราไปดูที่หล่มด้งดงตะแบกนะ จะไม่ค่อยมีสักเขาจะเป็นอาณาจักรของตะแบกอย่างเงี้ยเป็นต้นตะแบกก็จะยึดคุมหมดเลย แล้วก็มีสักทองเนี่ยปะปายแต่ตรงนี้คืออาณาจักรของสักทองมันก็จะกระจายคุมพื้นที่หนาแน่นอยู่นี่
เขาบวชกันทุกปีไหมพี่น้อย
บวชทุกปีแต่เป็นกิจกรรมเล็กๆคือชาวบ้านจะมากันเอง 3-4 หมู่บ้านเราก็ จัดเป็นประจำทุกปีเราก็วางไว้ว่าทุก5 ปีเราจะจัดกิจกรรมใหญ่ครั้งหนึ่ง แต่ทุกปีเราจะมีบวชป่าสืบชะตาแม่น้ำอยู่แล้วเนาะ โดยชาวบ้านทำกันเองนิมนต์พระมาสวดกัน นิดๆหน่อยๆไม่ได้เชิญเครือข่ายแต่ปีนี้เนี่ยมันครบรอบ35 ปีเราก็เลยเชิญเครือข่ายต่างๆมาร่วม พระครูอธิบายก็คือเป็น สัญลักษณ์หนึ่งของการปกป้องรักษาป่าเนาะ เวลาพระอธิบายเนี่ยว่า เวลาฆ่าคนนี่ก็บาปใช่ไหมเวลาฆ่าพ่อก็ฆ่าแม่เนี่ยก็ยิ่งบาปหนัก เวลาฆ่าพระสงฆ์เนี่ยยิ่งบาป กว่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ป่าที่บวชแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพระสงฆ์ถ้าคนไปตัดไปทำร้ายไปทำลายก็จะบาปหนัก เพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้ทำให้พี่น้องชาวสะเอียบเนี่ยไม่มีใคร ตัดป่าอีกต่อไปเนาะรวมทั้งคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะยำเกรงว่าที่นี่เนี่ย มีการบวชป่าแล้วเพราะฉะนั้นห้ามทำลาย
สลังลาขันตุสาพเทวะ